สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ เป็นจั่งใดค่ะหมู่บ้าน เป็นวัน เป็นมื้อหยุดของอีหลาน้อยอีกมื้อหนึ่งเนาะพี่น้องค่ะ กิจกรรมพี่น้อง เห็นบ่อีหลาไปไสอีหลาก็คือไปเดินตลาดนัดเหมือนเดิม แต่ไปเบิ่งหยังไปเฮ็ดหยังลองมาเบิ่งกันเด้อค่ะ ไปเบิ่งเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋ง อ่า แฟนเพจเด้อค่ะ ไปเบิ่งในช่องพ่อเอกพี่น้อง ไปเบิ่งว่าอีหลาไปไส อีหลาไปได้หยังไปฝาก หลายๆคนเนาะค่ะเนาะ นี่มื้อนี้ก็มีการแสดงที่เต่างอยแม่นบ่ค่ะ เป็นกำลังใจให้องค์สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็เป็นกำลังใจให้อีหลาน้อยเนาะค่ะ ก็ได้พักผ่อนชาร์จแบตเต็มที่แล้วนะมื้อนี้น้องก็สิได้เดินทางไปทำการแสดง จากศรีสะเกษไป อ่าเต่างอยกับประมาณสี่ชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลมุกดาหารละแวกอ่าเต่างอย ไปเป็นกำลังใจให้อีหลาน้อย อ่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงลูกสาวแห่งชาติของเฮานี่ล่ะ ไปส่งกำลังใจหลายๆ ไปให้กำลังใจหลายๆเนาะค่ะเนาะ ซึ่งมันเป็นสิ่งเดียวที่เฮ็ดให้หลายๆคน ได้ส่งพลังบวกบวกบวกให้หลาพร้อมที่สิได้เดินได้อ่าแสดงคอนเสิร์ตส่งพลังความสุขให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แต่ละบองแต่ละงานเนาะค่ะเนาะนี่ก็ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้มาที่เขามาให้กำลังใจบุมมี่ จี โอ ทู Official เนาะค่ะ ที่เห็นเนาะค่ะเนาะหลายๆคนก็อ่าบาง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 ครั้งอีหลามีงานอยู่ใกล้บ้านน้องก็สิได้ไปพักผ่อนอยู่บ้านอยู่บ้านของฝันอีหลานะคะนี่ความภาคภูมิใจเนาะค่ะ ได้ไปพักอยู่บ้านตัวของก็แสดงแสดงบ่ไกล <coughs> แสดงบ่ไกลก็ต้องกลับไปพักบ้านแม่นบ่คะนี่ก็เป็นอีหยังที่ เป็นความภาคภูมิใจและความสำเร็จอีกหนึ่งของน้องเนาะค่ะที่ได้สร้างบ้านหลังใหญ่ๆอ่าบ้านหอฝันบ้านหลังที่อบอุ่นเป็นเป็นบ้านหลังแรกของอ่าน้องอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะพี่น้องค่ะมันก็เป็นอีหยังที่แบบมีความสุขบ่ว่าเฮาล่ะบ่ว่าแม่น้อยบ่ว่าพ่อเอกล่ะค่ะพี่น้องเห็นแล้วก็มีความสุขแม่นบ่ค่ะกิจวัตรแต่ละมื้อแต่ละ day อีหล่าก็คือถ้ามื้อใดที่ว่างก็คืออีหล่าสิอยู่แบบบ้านๆสิเดินตลาดนัดสิไปซื้อของสิพักผ่อนสิอยู่กับทีมงานหลักอ่าทีมงานรถตู้เนาะค่ะพี่น้องอยู่ทีมงานรถตู้เนาะนี่ล่ะก็ขอให้ทุกคนอ่า support ความรู้สึกอีหล่าขอให้ทุกคนสนับสนุนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเฮานี่ล่ะอีหล่าเฮานี่ลูกสาวแห่งชาติเฮานี่ตลอดไปเด้อค่ะเด้อขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันผ่านมาน่ะให้มันราบรื่นไป ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะพร้อมทั้งอย่าลืมนะคะอย่าลืมเข้าไปเบิ่งไปโหวตไปเชียร์ให้อีหล่าอีกเด้อค่ะ แล้วก็มีอีหล่าเพลงร้องเพลงกับอ่า พี่ไลอันบ่ เพลงชื่อ หมอดูหมอหมอดูหมอใจบ่ ยังประมาณนี้ก็บ่ก็บ่ได้บ่ได้บ่ได้เบิ่งเนาะค่ะเมื่อวานก็ไป อ่าเมื่อวานก็ได้ไปเลือกตั้งไปใช้สิทธิ์ อยู่เขตบุรีรัมย์เนาะค่ะก็ได้ไปใช้สิทธิ์มาเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็เป็นอีหยังที่ทุกคน พอได้ถึงเวลาเลือกตั้ง ใช้สิทธิ์เราก็ต้องไปทำหน้าที่ของเราเนาะค่ะ ไปใช้สิทธิ์แล้วก็ต้องกลับมาทำหน้าที่ของเราคือ มื้ออื่นวันจันทร์เนาะลูกก็สิได้ไปโรงเรียนเนาะค่ะพี่น้องนี่แหละก็เป็นหน้าที่ของแม่ที่เฮาถิ่มป๊าบ่ได้เนาะค่ะนี่ ก็เป็นอีหยังที่เฮาต้อง ดูแลกันตลอดไปเนาะค่ะถ้ามื้อใดว่างๆบ่ว่าสิเป็นวงหนึ่งวงสอง มาแสดงใกล้ๆจักราชจังซี่ก็สิได้ไปเนาะพี่น้องคะเพราะว่ายังรู้ว่าคันไกลตอนนั้นน่ะไปบ่ได้เพราะว่าหนึ่งด้วยที่ว่าหนึ่งบ่เคยบ่เคยไปไกล ไปไกลก็เต็มที่ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงของเฮานี่ล่ะพี่น้อง ไปศรีสะเกษเพชรบ้านแพงมาสองรอบแล้วนั่งรถไฟไปพี่น้องคะ อนาคตตอนนี้อนาคตก็อาจจะมี อนาคตเฮาก็สิอาจต้องไปเรียนรู้หรือไป อ่าเขาคอร์สหลายๆอย่างเนาะค่ะเนาะเพื่อที่ว่าเฮาต้องมียานพาหนะแม่นบ่ค่ะ <coughs> แต่แต่เฮาก็ได้หาเฮาได้มักแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็ไปให้สุด กับปีนี้ก็เป็นปี ปีทองเนาะค่ะเนาะก็สิได้ไป ได้เรียนรู้หลายๆอย่างได้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้ไปสร้าง อ่าให้ช่องเจ้าของเติบโตเนาะพี่น้องก็ คันอยู่ไกลอยู่ไกล ก็สิได้ศึกษาบ่ว่าสิเป็นการเดินทาง บ่ว่าสิเป็น หลายๆอย่างเนาะค่ะเนาะ นี่แหละก็เป็นอีหยังที่ ธรรมชาติเนาะพี่น้องค่ะแล้วแต่คนฮักแล้วแต่คนมักแต่สำหรับผมอะก็มักอยู่มัก ติดตามอีหลามาแต่โดนแล้วติดตามเฮาติดตาม ติดตามตั้งแต่มาตั้งแต่โดนแล้วล่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพง คันมาติดตามจริงๆก็คือติดตามตอนอีหลามาอยู่นี่แหละพี่น้องค่ะติดตามตอนอีหลามาอยู่ มาให้กำลังใจเป็น เป็นอ่า เป็น เอฟ ซี ของอีหลาน้อยตั้งแต่สมัย <coughs> ตั้งแต่สมัยโดนแล้วล่ะพี่น้องอันนี้ก็มาฮอดบ้าน ไปเลือกตั้งกลับมากลับมาถึงประมาณตอน ถ้าจำประมาณเที่ยงค่ะพี่น้องค่ะ กลับไปบ้านไปกะ กลับมาก็มีความรู้สึกว่าร่างกายจะ มันร้อนๆหนาวๆแม่นไหมคะพี่น้องค่ะอยู่บ้านกลับไปบ้านแล้วมันก็เป็นฝุ่นมันเป็นฝุ่นแล้วต้องดูแลสุขภาพร่างกาย ทุกคนเด้อค่ะเด้ออย่าจิ้มอย่าปาเจ้าของฮักเจ้าของหลายๆ อ่าตอนนี้ฝุ่นหลายอีหลียอมรับพี่น้องฝุ่นหลายอีหลี ว่าพื้นที่ใดเนาะฝุ่นหลายนี่ล่ะถึงมานั่ง มองแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มันก็เป็นเป็นสถานที่ทำการแสดงอะคันเป็นคันเป็นปูนนี่ก็บ่เท่าไหร่ถ้าเกิดเป็นทุ่งนาเนาะค่ะ มันก็เป็นฝุ่นห่วงกับอ่าองค์กร แต่ละองค์ห่วงศิลปินทุกคนเนาะค่ะ เวลาทำการแสดงมันสิเป็นแบบฝุ่นขโมงโฉงเฉงขึ้นมาไหมค่ะก็เฮ็ดการที่เฮาไปเบิ่งแล้วเฮากับโอ๊ยขนาดเฮาต้องใส่แมสพี่น้องก็เข้าใจ เข้าใจศิลปินทุกคนแหละเนาะค่ะเนาะเพราะว่าซั่วสิได้แสดงซั่วสิไปฮอดหน้างานคันเป็นหน้างานที่แบบว่าบ่แม่นทุ่งนาก็โอเคเนาะค่ะคันเป็นหน้างานที่ทุ่งเป็นทุ่งนาแล้วก็มันก็ต้องง่ายเนาะค่ะพี่น้องง่ายแล้วก็ฝนอีกช่วงนี้ มันเป็นหน้าที่เก็บเกี่ยวแล้วเรียบร้อยแล้วเขาเจ้าก็สิมีการไถลงคันเป็นแถวจังหวัดอื่นเขาเจ้าก็สิเฮ็ดนาปังประมาณนี้เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ มาทักทายมาบอก มาทักทายพี่น้องว่า กลับมาแล้วไปเลือกตั้งมาแล้ว ไปใช้สิทธิ์เนาะค่ะเนาะตั้งแต่ไปอยู่เมืองนอกไปกลับมาก็บ่ได้ใช้สิทธิ์มีปีนี้ใช้ใช้สิทธิ์ปีแรกนะคะเนาะก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายอย่าไม่อย่าเจ็บอย่าอย่าจนเฮ็ดหยังก็สมดังปรารถนาทุกประการบุ๋มก็ฝากคลิป ทุกคลิปที่บุ๋มได้เฮ็ดเนาะฝากกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์นะคะ บางคลิปอาจจะบ่มีสาระเนี่ยบ่มีสาระนะก็ฝากติดตามฝากกดติดตามในเด้อจ้าเด้อเพราะว่าช่วงนี้ก็อยู่นำลูก แล้วก็อาจจะไปบ้านแน่หาตากับยายแน่เนาะค่ะ ยังบ่มีอิหยังที่แบบว่า อ่า ยังบ่เก่งในการอ่านข่าวยังบ่เก่งในหลาย ๆ เรื่องต้องมีการเรียนรู้อีกเยอะแยะบุ๋มบุ๋มมี่ก็ฝากขอบคุณทุกคนที่มากดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังมาบอกพี่น้องว่า ดูแลสุขภาพกันเด้อค่ะเด้อฮักแพงกันคือเก่าจะขอบคุณ เอฟ ซี อีหลาน้อย ขอบคุณ เอฟ ซี พลังเงียบขอบคุณ เอฟ ซี บ้านฮักทุกคน ขอบคุณสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณสาวน้อยลำเพลินโชว์ขอบคุณ เอฟ ซี หลาน้อยทุกคนนะคะเด้อขอบคุณค่ะ